อุ้ย นะนะนะ เออ
ดอยไอ้อดอย
เออ เฮ้ย
ไล่คน นะนะเอาออกนะ
ดีนะบ่เฮ็ดซ่า แล้วมาเพิ่นก็บ่ขึ้นคอ
เออ
บ่ให้จับเลยตัวนี้
บ่ให้จับบ่ให้จับ นี่นี่แม่ นี่แม่ นี่แม่
เข้าบ้านแล้ว
ไล่มันกลับบ้านบุญ
ไปบ้านแล้วไปบ้านแล้ว โอ้เบิ่งหมากเอา
บ่ทันสั่ง
ไปไหนวะกูเนี่ยโอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
อุ้ย
ส้นรถเหรอ เฮ้ย
นะนะนะ
ไปครับพี่
เออ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมล่ะ
โอ้ระทึกมากท่านผู้ชม ไปอีกแล้ว
หาสร้างหาสร้างตัวอื่นไปประกบ บ่มันเขาเอาสร้างบางหนึ่งมันบ่มีตะขอก็บ่ให้มันถือตะขอแน่ก็เอาน่ะ
เมาเหล้าบ่เพิ่น บ่มีหยังเลยในตู้
เลย
มันเข้าบ้านแก้วตาวะมันไปหาอินทนนท์บ่หรือไปหาคน
หา ดอยไอ้อดอย
เออ เฮ้ย
ออกได้เพิ่นมาที่แล้ว
มันสิมานี่เด้บัดนี้ พูดพูดพูด ดูใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผ่านแรงมาบาดตีเล็กท้ายว่าท่านวะ ผมเก็บช้างผมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวแซมไปให้มันอยู่ใส่
ดีตัวไปลอก
โอ้ย
ดีตัวไปลอกอันนั้นก็ลูกพี่ไปสองคน ไปลอกอัน ไปลอกยังก่อนก็ลูกพี่ไปลอกพ่ออาแซม
ล็อกคอแซมไป นู่นครับตอนนี้ช้างอยู่นู่น ฮะมันงัดผู้ใด อาดอยงัดเอาละ เออ
ว่า อะไรเนาะ
แท่งเปรียบ
โอ้ยรับเป็นอีเนาะ รับเป็นอี
วินี่นะ
มันแล้วมาสู้พุ่งไปใส่เลย
ถูกเส้นคันนะ
แต่อันน่ะ ยาหรือปะ ว่ามีอย่างนั้น ไม่ติดซื้อ ไม่ใช่จริงๆนะนายนี่ฉลาด ปฏิบัติการของมันนั้นฉลาดไม่ว่าเลย ฮะ โอ้ต้องมัด
ไอ้ซิงก็ใส่
ตำนี้มีปัญญามัดหรอก อันนั้นกิน ขอให้เยอะ
มันแล้วยาย
แล่นไปใส่นั่นแล่นไปใส่นั่น มันยังมันยืนกินยาเหรอ โอ้
ทายข่อยได้ทายข่อยได้ เอายิงยาครับ
ข้างหน้าเล่นไหม
ยิงยาแล้วนะ โอ้ ไล่คน ไปบ้านแป๊บซี่อีกแล้ว ไอ้เฟิร์นเอารถไฟฟ้าไปนะ รถไฟฟ้าไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปใส่วะ ฮะ ในทางได้เหรอ จัดรถเขาอันนี้ไม่รู้ร้องเพลงอยู่ ใช่ครับ ตัวผู้ครับตัวเมียครับ
แจ้งพี่เต็กนี่เนี่ย
ยามาท่านออกฤทธิ์ก็
5 นาที
เออเล่นน้ำแล้ว ใช้ยาอีกกี่ดอก น้ำ
ผมไปยังเดี๋ยวเขาซิ่ง ใช้อีกดอกนึงวะ
ดอกเดียว
เดินยังไงไม่ทัน
ไอ้วิจูให้มันอยู่เธอให้ฉันเชี่ยเลย ลองของไงไหมนี่โหบานนี่ เปิดไฟมันเข้าบ้านเปิดไฟมันเข้าบ้าน มันจะกลับบ้านขึ้น
เปิดประตูก็ได้มันลงไปขึ้น
ยากมันศูนย์บ่มึง ยากมันศูนย์บ่มึง นี่ตัวมันอยู่ศูนย์กับอยู่บ้านอื่นนะ มันตะเว้นนะว่า
เปียบเปียบเด้อเปียบผู้ใดเอาออกเด้อน่ะ แต่โดนยิงยาไปแล้วนะครับ
ปล่อยไปมาลงใต้ปล่อยมาลงใต้ปล่อยมาลงมาขึ้น
ได้บ่ได้โทรศัพท์บ่มีแบต โอ้
เปลี่ยนออกไหมครับ
ซึมแล้วซึมแล้ว ช้างอยู่นู่นนะครับ
โอ้ยต้องไปแล้วไม่ให้จับหรอก
โอ้หมาไหม
ก็มัดได้ก็อยู่ติ
หมาเข้าไหม
โอ้ย
เออเอาไว้ ในกรอบนี่ไหม
นี่จะไป
มากับพ่อมาไม่ยาเลย นะเอาออกนะ ชัดยิ่งกล้อยยุ่งเหรอ
เอ้า ก็ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วครับ ช้างหลุดนะครับ เราก็ต้องถือไม้สอยมะม่วงไว้ ป้องกันตัวนะครับ ป้องกันช้างเราเอง <laughs> บางที อาจจะมาหลุดทำช้างเราเราก็ต้องป้องกันไว้นะ ฮะ อ้าว
ยอมแล้ว น้องยอมแล้ว
ไปตอนนี้ได้อยู่ถ้าให้ออกยาออกก่อน ขึ้นไป ไปยากนะตอนนี้ยากำลังออก
เขาจะขี่กลับบ้านนะครับ
น่าจะ
เป็นไงพาลูกพี่วิ่งเขาว่าวิ่งอ้อมรถเลยบ่
อ๋อเลย เลขที่คัน
อันนี้อะไรวิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่
ออกกำลังกาย
อันนี้วิ่งวิ่งไปล็อกข้อไอแซมไว้เลย
ที่กันในซองแผล
แผนกเมืองช้างเฮียนครับ
เออ
ที่
วิ่งไป
แรกว่ามัน
วิ่งวิ่งไปล็อกไอแซมไว้แบบ
โอ้ว่าแต่มันสิบ่เฮ็ดแกเนาะ
เขาว่าแป๊บซี่หลุดแป๊บซี่หลุดเขาว่า
เออมันงัดแกในป่าเลยหลังแอนเลยแล้ว
ดูเลย
แล้วมาแกแล้วหลังแอนเลยแล้ว
อ๋อเดินเห็ดเพื่อนนะ
เออหันมาปักนี่เลยมันไปบ่ได้เลยไหมมันหมดหม่องสิเอาเลยไหม เออ
อืม
เฉยท้องที่อะไรอยู่พี่ เอ้ยได้อยู่ในท้องน้ำเที่ยวมองนั่นละพี่ พี่เสือยังโอ้พี่ทิ้งยังก็พี่ทิ้งมายังก็มันบอกเขาซุ่มห่อดอกมันบอกเขาซุ่มห่อดอกก็ที่ ตัดยางเนี่ยก้นในเที่ยงหรอ
เขาจะขี่ไปไว้บ้าน
คนลายปันเบิ่งหนังเบิ่งงานมีงานยังได้
โอ้เราวิ่ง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  เทศบาลนายกมาแลนดูเลย
งานอะไรกล้วย ไฟช็อตเด้อช็อต
โอ้ วิ่งยาวใช่ปะ
ไปหาแป๊บซี่สองเทือแป๊บซี่ตอกเอา ดีนะมีเหล็กกัน
เออ
ใส่กับแป๊บซี่ ถ้ามีเหล็กกันขึ้น
มันเทใส่แป๊บซี่ป่ะ
เฮ็ดสองเทือแต่มีเหล็กกันนะแป๊บซี่ก็สอนมวยไปอยู่
อ๋อ
ถ้าแบบไม่มีเหล็กกันแป๊บซี่น่าสอนมวยไปเยอะอยู่ นะจะเอาเนี่ยฮะเนี่ยเก่ง
นะ
เฮ็ดบาดง
โอ้
ใส่ซาประสองเทือ
ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ทันดิ ถ่ายไว้ด้วยนะ
ถ่ายด้วยเหรอ
เออไล่ไล่ไว้อะไรไว้
โอ้โหพี่นี่ต่อหน้าต่อตาเลย
โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เรียบร้อยแล้ว จับได้แล้วครับผม
สวัสดีครับ
หอยกันหนึ่งเกาะโซ่เกาะส้มดิ หอยกันหนึ่งเกาะส้มละอม
ไปมาเราจงว่ากุ้ยนะ
หอยเหือตื้อ หอยเหือปล่อยเสื้ออยู่ตื้อ
พี่กับคนแล้ว
ยี่ตอนนั้นเนี่ยไหมยี่ไอ้ ยี่กวาบลังตอนแล้วเนาะอยู่ด้วยไหม เรียนกวาบปืนเพลงแล้วกวาบแกหรอ
กำลัง
เล็ก
กบเดี๋ยว
ไม่นอนเนี่ยกูดูเรียบเนาะ กลาเกียงบุปัดคลิงเลยว่ามึงฮะ เออนี่ไอ้ อ่ะ นี่คลิงไอ้นี่
โอเคถ้าฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยผมสวัสดีครับ